สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง Black Widow นั่นเอง ในตอนนี้กำหนดวันฉายที่อเมริกานะครับผมยังคงอยู่ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับแล้วก็น่าจะมาแน่นอนล่ะเพราะว่าในอเมริกาเองสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ดีขึ้นค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมแม้ว่าในไทยเองเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับผมและนอกจากจะมาในโรงเองอ่ะมันจะมาให้ดูใน Disney Plus ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรที่น่าจะเป็นห่วงในตรงนี้นะครับผมเราก็น่าจะได้ดูในวันที่ 9 อยู่ดีครับโดยในวันนี้เองเนี่ยนะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมมาดู Social Reaction แรกของ Black Widow กันซึ่งจริงๆในวันนี้เนี่ยน่าจะมีรีวิวเต็มออกมาเพิ่มด้วย แต่ก็คงจะได้ทำคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับผมในวันนี้ก็ขอมาเล่ากันถึง Social Reaction แรกกันก่อนครับซึ่งมันคืออะไรมันเป็นเหมือน Reaction แรกของหนังนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นรีวิวได้ไหมก็คงยังไม่ได้ก็แค่แบบดูหนังแล้วรู้สึกว้าวหนังนี้มันสุดยอดมากเลยนะหนังนี้มันดีตรงนี้นะมันยังไม่ได้ละเอียดขนาดเป็นรีวิวอะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะเรามาดูความรู้สึกของคนกันก่อนดีกว่าหลายๆคนก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอกันมาซึ่งจริงๆก็ออกมาได้หลายวันอยู่แล้วนะต้องขออภัยจริงๆที่เพิ่งได้ทำคลิปมานะครับผมพอดีเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งแล้วก็มีคิวคลิปของโลกิเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้มันจะดีอย่างที่ทุกคนรอคอยไหมแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเดี๋ยวรอรีวิวที่แบบว่ารีวิวออกมาเต็มดีกว่าค่อยน่าจะน่าเชื่อถือกว่านี้เพราะอันเนี้ยออกจะทางอวยซะเยอะนะครับผมแต่ก็มีคนเขียนด่าไหมมีนะครับแล้วข้อเสียคืออะไรกันมาเรามาเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนละกันนะครับผมข้อดีเลยเนี่ยหลายๆคนนะครับผมบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัวของเยเลน่านะครับผมเด่นมากๆนะครับเรียกได้ว่าเด่นจนแทบจะบางทีเนี่ยกลบ Black Widow ไปเลยด้วยซ้ำไปบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันปูทางมากๆเลยนะครับผมซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยบางคนก็มองว่าเป็นสิ่งดีนะว่าโอ้ยมันเป็นตัวแทนที่จะมาเป็น Marvel Star คนใหม่อย่างเต็มตัวได้เลยแต่บางคนก็บอกว่าหนังเนี่ยโฟกัสกับเรื่องราวของการปูทางให้กับเยเลน่ามากเกินไปครับจนเรียกได้ว่ากลบเรื่องราวของ Black Widow นาตาชาโรมานอฟเองเนี่ยไปแทบจะค่อนข้างเยอะแต่ในขณะเดียวกันเองก็มีเสียงอีกส่วนหนึ่งนะครับผมบอกมาเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวของนาตาชาเองเนี่ยก็มีบทนะครับผมแล้วก็ฉากแอคชั่นอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าตัวของสการ์เลตโจแฮนสันเองเนี่ยก็โชว์ให้เราเห็นเลยถึงความทุ่มเทไปกับบทของเธอก็เรียกได้ว่าเป็นการบอกแหละว่าตัวของสการ์เลตโจแฮนสันเนี่ยแสดงได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเสียงอีกส่วนหนึ่งเนี่ยชมฉากแอคชั่นอะไรต่างๆบวกกับชมบทนะครับผมซึ่งบทที่เขาชมกันเนี่ยนะครับจะเน้นไปทางความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะครับก็เรียกได้ว่าเราก็คงจะได้เห็นความสัมพันธ์ในอดีตได้เห็นอดีตของตัวของ Black Widow มากขึ้นนอกจากนั้นเองมีอะไรที่เป็นข้อเสียร้ายแรงไหมนะครับผมหนึ่งเลยนะครับก็คือหนังที่เป็นหนังฮีโร่เดี่ยวๆของ Marvel เนี่ยมันมักจะมีการดำเนินเรื่องที่ไม่ได้เหมือนว่าสนุกเท่ากับเรื่องที่เป็นหนังรวมฮีโร่อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าใจได้และหนังที่เป็นภาคแรกนะครับผมของฮีโร่คนนั้นๆเนี่ยก็จะมีความเป็น MCU รุ่นแรกก็คือมีความเป็นเส้นตรงนะครับผมอันนี้ก็มีการบ่นมาเหมือนกันนะว่าหนัง Black Widow เนี่ยมีโทนคล้ายกับหนัง MCU รุ่นแรกเลยนะครับผมและ ตัวของวายร้ายที่ทำออกมาเองเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวเท่าที่ควรนะครับ ซึ่ง Taskmaster เองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวของบทเขาจะทำออกมาเป็นเช่นไร แต่ถ้าดูแค่ความสามารถเนี่ยค่อนข้างจะว้าวนะ แต่ตัวของบทเนี่ยก็คงต้องรอดูกันในหนังอีกทีนึง จะไม่น่าสนใจอย่างที่เขาบอกไหม จะเป็นวายร้ายทื่อๆไหม ก็คงต้องรอดูกัน แต่แค่ความสามารถอะตัวผมเองอะชอบมากๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นวายร้ายที่ก๊อปการต่อสู้คนอื่นได้อะโอ้โห มันดูเจ๋งมากเลยจุดนี้ แต่ก็เรียกได้ว่าถึงคนจะบ่นเรื่องเนื้อเรื่องว่าคล้ายกับ MCU รุ่นแรกนะครับผมหรือบ่นเรื่องวายร้ายเนี่ยอาจจะไม่ว้าวไม่ได้น่าจดจำเท่าไหร่นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่พูดกันมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของตัวของนาตาชากับเยเลนานั่นเองอันเนี้ยทุกคนยกให้เป็นจุดเด่นนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าหนังอันเนี้ยน่าจะมีความซึ้งทางด้านแบบความสัมพันธ์ตัวละครอดีตต่างๆมาเนี่ยน่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะซึ้งเลยนะครับแล้วเยเลนาเนี่ยก็น่าจะก้าวมาเป็นฮีโร่ที่เป็นตัวแทนของ Black Widow ได้ในตอนจบของเรื่อง และนี่ก็เป็นการสรุปคร่าวๆแล้วกันครับผมจากเนื้อหาของ Social Reaction แรกนะครับของหนัง Black Widow นะครับผมก็ต้องรอดูรีวิวเต็มกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันในโรงภาพยนตร์หรือถ้ายังไม่สะดวกไปดูในโรงเนี่ยก็ดูผ่าน Disney Plus เอานะครับแล้วทีนี้มี end credit ไหมครับหนังเรื่องนี้คำตอบคือมีนะครับผมถ้าดูจบแล้วก็อย่าเพิ่งลุกนะครับรอดู end credit ต่อว่ามันจะเป็นยังไงแต่น่าดูแน่นอนครับแต่สำหรับผมถามว่าถ้าเอามาเทียบกับโลกิอ่ะผมบอกเลยว่าตัวผมเองนะแค่เห็นหน้าปกอ่ะผมก็เลือกโลกิแล้วครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะถามว่าอยากดู Black Widow ไหมอยากดูครับและดูอย่างแน่นอนแต่โลกิเนี่ยตอนนี้หนึ่งในใจผมมากๆเลยไม่รู้ทำไมมันมีเสน่ห์มากๆเลยว่ะรู้สึกว่าหลงรักกับโชว์นี้เป็นอย่างมากเลยนะก็อวยโลกิกันสักทีหนึ่งเติมกาวให้ท่านผู้ชมกันสักหน่อยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับ Social Reaction แรกที่เราสรุปมาให้ของหนังเรื่อง Black Widow นั่นเองไว้รอติดตามกันได้ในอนาคตนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจมาอีกยังไงในวันนี้นะครับผมกับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ